ขอบอกนะวันนี้จะอัดคลิป
ว้า
ขอบอกนะอย่าลืมอัดคลิป
อัดอยู่ครับ
หมูกระทะด้วย
อัดอยู่เนี่ย ตอนนี้อัดคลิปอยู่นะฮะ
เปล่าอัดคลิป
เย่ โอ้ได้ฟีดมาแล้ว
ก็พูดให้ไง
เออสวัสดีดิต้องลืมหรือเปล่า
สวัสดีครับ เอาละสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับผมต้องเอ็นจีวันนี้อยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ NPC
โอ้สวยมากต้องปะ
โอ้ไปเลยเหรอ
อู้ค้าง
ไปไหนเลยล่ะ
ขออนุญาต ปรับแสงสักหน่อยนะฮะ
โอเคฮะ
อาจะเอายังไงเพราะเราต้องกินจริงๆก่อนแหละ
ฮะ
เพราะเราต้องกินกันจริงๆว่ะ
มันก็ต้องทำใจอยู่ดีมิว
ทำใจอะไรกูไม่เกี่ยวเลย
ทำใจเธอทำอะ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเด็กเลยผู้ใหญ่ทั้งนั้น
ทำใจแล้วรีบตั้งใจเถอะ <laughs> ตั้งใจ
อยากร้องอะ
เขาบอกว่าอยากสติแตกกันอะ
ต้อง
กูกินได้แค่สองอย่างอะถ้ากุ้งกับปลาหมึกหมดกูเข้าบ้านเลยนะ
อืม
มึงกินต่อด้วยนะ
แล้วแต่มิวอะ
ใช่
ที่แท้ก็อยากกินนี่หว่า
โอเค มองไม่เห็น
งั้นอย่าพูดเรื่องปลายานะ
ตายห่ากันแล้ว
ว่า ไปไหนเนี่ยต้อง
<laughs> อยู่นี่เว้ย
ตีหาแล้วลงไปความมันไรเกิด
step แรกของไมค์ครับคือขยับโอ้โหแม่งตีซ้ำอีก
step แรกคือไหม step แรกไหมครับคือต่อยคน
โยโย่แหลกโย
สเต็ปแรกของไมค์ครับคือฆ่าคน
อู้แหลก resource pack นี้ทำไมมัน lag เกินโอ้หายแหละ
resource pack ใส่เยอะขึ้นเปล่า
ใส่แค่อันเดียว
ฮะ
กูใส่ยังสี่อัน
อันเดียว โอ้มิวไม่ lag ก็บ้าเปล่าไงต้องที่อันนี้มันใช้พื้นที่ว่างเยอะ ใช้ตั้งเยอะ
มันใช้ที่ว่างเยอะโอ้พระเจ้าช่วย
ตัดไม้ตัดไม้
กล้วยน้ำว้า
ตัดไม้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 ว้าไม้ร่วงน้ำ
โอ้ไม่เราหลุด
ฮะหลุดจาก
พี่ต้องหมวกกับเหล็กปะ
ฮะ
เราขอทำกันที่ตัดขนแก่นะ
โอเคก็ได้
กูกลับบ้านดึกไม่ได้ด้วยนะ
อ้าวกลับได้ดิวันนี้กลับได้ เพราะว่าความจริงกับป้าตุ่มแล้วนี่
ไม่ได้
ก็กูกลับไม่ได้มึงกลับได้อะแต่กูกลับไม่ได้อะ
อ๋อเหรอ
พีทก็กลับตอนดึกได้พีทกลับได้นานกว่านี้ก็ได้
แล้วคือพวกเราต้องกินกัน3 คน ผู้ใหญ่ไม่เกี่ยว ชิบหาย
ต้องของในตัวต้องอ่ะ ขอหมวกกับที่ขุดแล้วก็ต้องมีอะไรบ้างอ่ะ
อ๋อ
หมวกที่ขุดแอปเปิล
หมวกที่ขุด
กินกันให้หมดนะ
ไปแล้วขอแอปเปิลนะ
แอปเปิลแม่ง
เอาเสียดายจริงพวกมึงกินกันให้หมดเลย
อ้าวเดี๋ยวหน้าจอมืดต้อง หน้าจอดับปะเนี่ย โอ้
ได้
หลุดเปล่าอ้าว
อ้าวงั้นเก็บของเลย
ฮะ เก็บก่อนต้องเก็บก่อน
สนใจแอปเปิลเปล่า
ถ้าแกเสียดายของเรารู้นะกินแม่งให้หมดเลยจบ เสียดายของนะ
ที่ไหนได้ลาพิษหลุดออกจากเกมด้วย
มิว
กับหน้าจอดับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็มันน่าเสียดายจริงๆนี่
ถ้าเสียดายก็ต้องกินให้หมดเลย
อัดอยู่ใช่ไหม ฉันกำลังอัดอยู่
ถ้าเสียดายจริงห้ามชวนผู้ใหญ่มากิน
เราอัดอยู่นะครับ
นี่ก็พูดง่ายอยู่คนเดียวดิ
เราอัดอยู่นะลืมเปล่า ต้องต่อไปอ่ะ
ไม่ลืมนะท่านผู้ชมฮะผมเป็นคนสุภาพนะฮะเคยด่าเพื่อนไปแล้ว10
ตาย
กว่าคน
โอเคแล้วก็เคยโดนเพื่อนต่อยมา
โดน
โอ้ผม
ไอ้มิวนี่แหละฮะบอกความจริงแม่งเลย
บอกเลยกูไม่โดนจับ
และไม่ได้บอก ความจริงของผมคือผมโดนเพื่อนต่อยตาบวมจำได้ไหมต้อง
นี่ จำได้จำได้
ตอนไหน
จำไม่ได้จริงเหรอโอ้โหเพื่อนตาบวมขนาดนั้นไม่จำไม่ได้เหรอ
บาบาแบ็คซิ ผมมานี่บาบาแบ็คซิคลิปวันนี้
ชิงเรียนอะไปหาเรื่องเพื่อนมา
อ๋อ
โอ้โหแม่งตาบวมเพราะหาเรื่องเพื่อน
แล้วไปหาเรื่องเขาทำไมล่ะ
ก็มันวิ่งไล่กูอยู่ดีเอ้าเฮ้ยมาไงเนี่ยแล้วอยู่ดีมาตีเอ้างงเลยมึงมากลับมานี่มานี่ถีบคืนโอ้โหต่อยตาบวมเลยกู
โอเคมีไฟใช้สักที
คน
ของแกะ ของเกะ
โอเคเข้าใจละ วูด
แฉบ
ขนตูดลุกเลยใช่ไหม
แฉบเลย ทำไมได้แค่
เอาเจอแกะเกิดมาก็เจอแกะเล
มิวเข้ามานี่โคตรแหลกเลย
ย
อ่ะ เออตัวแม่งแหลกจริงๆเลย
เอ โอ้กูหายแหลกเลยเย่ในที่สุดกูหายแหลกแล้วนี่แกะสีน้ำตาลหรือดำมัน
พี่ใส่ texture อะไรวะ
ไม่ได้ใส่เลย ไม่ได้ใส่ทักกะ texture
เดี๋ยวใส่ resource pack เข้าไปด้วย
เปล่า
ไม่ได้ใส่เลย
เท่าไหร่นะ
โตกโตกโตกไม่ได้เบสคิสบีวิสชูอาเย่ได้เย่ได้ขนแกะมาดึง ตรงไหนวะ ตรงพี่บ่าวสองตัวเลย
มีถั่วไหม
เล่นมุกอย่าลืมนะเล่นมุกปิดท้ายด้วย ฮัลโหล ทำไมนี่เงียบอ่ะเป็นไรวะทำไมเงียบ
ทำไมใครอ่ะ
แกอะไรเงียบทำไม
อ้าวแล้วทำไมคนจะเงียบอ่ะ
ว้ายฆ่าแม่งเลย สวัสดีคุณแอด
มุกตลกของเรา
สกินนี่ก็น่าไว้ใจนะแต่ว่าติดใจแม่งไม่น่าไว้ใจเลย
กูถีบได้ไหม
แล้วก็มันพูดก็จริงปะล่ะ
เอานั่นมัน ABC
ฮัลโหล
ชีวิตของแม่ง
ชีวิตทำมาจาก
เอากูขึ้นไป
ขึ้นเร็วๆ
ไปเหนียวถั่ว มีถั่วไหม
ไม่ขำเลย
มีถั่วไหม
ชีวิตทำด้วยอะไร
อยากนอนนี่จำหัวเปล่า
เป็นอะไรอ่ะ
มีถั่วไหม
อ๋อของพี่
บอกว่าไม่มี
มีถั่วไหม มีถั่วไหม
บอกว่าไม่มี
เอ๊ะมันจะมืดแล้วยังวะเนี่ย
ไม่รู้
ทำไมโทรศัพท์ตัวมืดๆอ่ะนี่ขนาดเปิดแสงเกือบสุดแล้วเนี่ย
ผมขอตัดคลิปแป๊บนึงนะ
แล้วคอมเมนต์มาด่า
สุดๆอ่ะ
พี่กากจังเลยครับ
แก เมื่อไหร่ขนแกจะขึ้นอ่ะงั้นเชิญให้เขาแกกินดูดิขนแกจะขึ้นไหม
เฮ้ย กูไม่มีสีขาว
วัว วัวมานี่
กูบอกอะไรหรือ
วัว
วัวบอกว่าเอาหนังตูรงหนังมันจะไป
ง
เฮ้ย
ทำชุดเกราะ
เดี๋ยว
เอาหนังมันไปทำชุดเกราะ
แม่งเลย ไอ้เหี้ยที่แม่ง เสียงอะไรกับเพื่อนกูเลยที่ต่างจังหวัดเนี่ย
แห้งที่ขุดกู
อะไรของมัน
จะพังก็วันนี้แหละ
ก็เขาไม่ให้ขุดหินแม่งไปเอาตีวัว
ใช้ดับไม้ก็ได้
แม่งไม้มีดีๆไม่ชอบ
ตองขอร้อง
วุฒิไข่
ไปแน่
ขอโทษ
ในตะวันว่าขามก่อนที่ขุดตีวัวนะ
ฮะ
ไอ้ตะวันว่าครับวัวที่ขุดตีวัวนะเพราะดาบพังพอดี
ได้เมสี่
สวายสวายสวายคิดว่าสวาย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 
ทำไมแสงมัน
แสงมันเหรออ๋อโอเคแสงมัน
เย้เดี๋ยวไปยังไม่หิวเลย
นี่ฆ่าแม่งเลยดีกว่าไหมเนี่ย
ปั๊มอาหารดีกว่า
เรียบร้อยเออฆ่าอะไรก็ได้
อ๋อก็ยังได้ขนมาฟรี
ทำไมพี่ไม่เคยไลฟ์สดเลย
เขาบอกถ้าตัดคนแล้วราคาด้วยจะได้ขนแกะสองอันเดียว
ก็ ไม่มีคนคอมเมนต์มาไง
ว่า
ทำไมไม่ไลฟ์สด
เออทำไมไม่ไลฟ์สด กูยังงงเลยทำไมไม่ไลฟ์สด
ไม่รู้ว่าดิ
สงสัยต้องไม่มีโปรแกรมไลฟ์สด
ไปอ่าน อ่านคอมเมนต์
เออต้องไม่มีโปรแกรมไลฟ์สดก็ไปโหลดสิครับ
ก็ใช่ไง แล้วไปอยู่ตรงไหนอ่ะมิวก็พูดง่ายดิ
เอาก็ไปดูคลิปแล้วก็ พิมพ์ดิโปรแกรมไลฟ์สดในโทรศัพท์ มือถือก็ได้ มือถือของนะ
ว่าจะ
นะ
เย
เล่นโทรศัพท์
่
อะไร
ดีกว่าเลย
มีนะเพราะว่าเขาไลฟ์กันทั่วเลย
เราอยากเล่นโทรศัพท์
เย
ทำอะไรต้อง
้
ที่กุดกู
ใครร้องไห้วะเนี่ยร้องไห้คุณลุงอยู่ไหนวะ
เป็นไรเปล่า
อ่ะแล้วไอ้นั่นไปไหนของมันวะ
เป็นแบน
นี่เดี๋ยวไอ้โต้งเปล่า
คุณปูน
คุณปูน
โอ้พีทยังได้เข้าเซิร์ฟเลยนะ
คุณปูน
เอาไม่ไอ้นั่นมันไปไหนของมัน
เอพยายามเข้าอยู่หามันเข้ายาก
และไอ้นั่นมันไปไหนของมันวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพท
เอ้ยน้ำแข็งโดนัทไอ้ละไอ้นั่นมันไปไหน
เฮ้ยขอกินได้ไหม
ได้ น้ำแข็งดู
พี่ใครเห็นไอ้ตองมาไอ้ตองหายตัวไปอีกแล้ว
โอ้ยปวดประสาท
ไอ้ตองอยู่ไหน
ปวดประสาท
อยู่ไหน
จะเกมหมดไปฆ่าแม่งเลยนะ
เอาไม่เอา
ได้หมดเลยเหรอ พี่บอกว่าของหมดใช่ไหม
ทำ น้องผมนะครับที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ครับ
อะไร
ขอหมดอ่ะ
โดนัทแข็ง
ไม่ใช่ต้องน้ำแข็ง
เฮ้ย โดนน้ำแข็งนะ
แต่รู้มันเป็นน้ำแข็งเว้ย
โอ้ หวัดดีได้ทำอะไรเหรอ เฮลโลได้
หนูเพิ่งแช่ไว้ดิจ๊ะ
แล้วเห็นแล้วทำอะไรอยู่
แล้วหนูแช่ไว้ต่อเหมือนเดิม
โอ้ได้ ไอ้ต้องเราเจอญาติแกแล้ว
แล้วมันจะแตกยอดขึ้นเขาเป็น
เราไม่ขำนะไอ้มิว
อ้าวก็กูไงญาติมึงอ้าวกูไม่ใช่ญาติมึงเลยใจร้าย
โอ้
เออดี
ถ้าโคตรอยากรู้เลย
ก็ดี ที่แม่ไม่ใช่ญาติที่แม่ไม่ใช่ญาติเรา
โอเคต่อไปมึงไม่ต้องมาเป็นญาติกู
ดี
พ่อมึงกับพ่อกูเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
โหต้องโคตรชอบเลยแบบนี้พี่เอาน้ำแข็งยัดใส่ปากได้ไงวะเนี่ย
เวิร์ช
อ้าว
<laughs> คือ จีจีนะฮะ
ต่อไปไม่ต้องมาเป็นญาติเร็ว เอาเลย
หน่อยเลยครับอย่า
โอ้เงินเพียบเลยต้องดูสิมีเงินเพียบด้วย ต้องดึงเงินโคตรเยอะเลยตรงเนี้ย ต้องดูดิเงินโคตรเยอะเลย
<gasps> ชีวิต
ต้องดูดิเงินโคตรเยอะเลย
โอ้ชีวิตมีสุขมากมายสูดลมข้าวไป
ต้อง เงินโคตรเยอะเลยตรงนี้
เป็นไร
ต้องเงินโคตรเยอะเลยว่ะ
อ่า
เห็นแล้ว
เงินแม่งโคตรเยอะเลยอู้
ที่แม่บอกว่าเงินแม่คือดอกทานตะวันนะฮะ
มอไซค์
เพราะว่ามันเหมือนกับวงมันกับไอ้นี่ดี
ต้อง มีอ่านป้าอยากจับมอไซค์อ่ะ อยากจับมอไซค์อ่ะ
มีอันนึง
เอ้ยขอจะจับมอไซค์
โอ้ยมีมันไม่เปลืองเหรอ
มอไซค์ เออกูไม่อ้าวกูไม่มีน้ำมัน
อ่านอยู่วะเนี่ย ต้องลืมไปต้องบอกใช่ปะว่าจนกว่าจะได้ขนแกะครบใช่ปะ มัน
ตอนนี้อยู่ไกลอยู่อะ
อยู่ไหนวะขนแกะจะต้องการแกะตัวหนึ่ง
บอกเลยว่าร้อง
อ้าว
ขาดอีกแค่2ก้อน
แกะหายไปไหนหนึ่งตัว แกะหายไปไหนแล้ววะต้องแกะไปไหนละ
จะไปรู้ไหมล่ะ
ยังไม่หมดเลยเหรอ
เฮลโลแกะน้อย
ก็มันใหญ่อะ
อยู่เปล่า
มันก็ใหญ่หนูมี เพิ่มเยอะจังเลย
อ่า
กระบองเพชรโลกนี้โคตรหายากเลยว่ะ
ถ้ามีคนถามว่าทำไมถ่ายไม่ชัด
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมไม่รู้เพราะอะไร
อ๋อ
คือพอหน้าจอที่ผมมันชัดมากเลยนะ
ใช่ เอ้ยนายมีเงินพอจะมีเงินสัก200ไหมอะ
ไม่ถ่ายเงินอีก
ไม่ได้ทาย
อ่ะ
กินแครอทเปล่า
ไม่ได้ถ่ายเงินงั้นถ่ายหน้าแทน
โอ้ยกูไม่ใช่ควาย
<laughs>
ต้อง
อู้
ขอเถอะนะ
โอเค
งั้นที่คุณไม่เอาก็ด่าโด
ต้องกินแมวเปล่า
ขอแค่หมวกกับเพชรก็พอ
งั้นให้
ต้องกินแมวเปล่า
ให้ที่ขุดก็ได้เดี๋ยวเพชรไม่ขุดหลัง
ต้องกินแมวเปล่า
เอาที่ขุดไปด้วย
โอเค
เอ้ยไปขุดถ่านเลย
โอ้ยชุดเกราะมาก็มีเหรอเนี่ยเรา
เอ้ยยุคโตมันเริ่มไปจับรถดิต้อง
ชุดเกราะทองนะ
ไปจับรถดิ
จับมาเว้ย
จับรถ
แม่งเอ้ย
เอาก็กูใส่ แมว
12 นาทีแล้ว
เอาไหม
อะไรไม่เข้าเลยอ่ะ
เออพี่ยังไม่เข้าเลยมึง
คลิปนี้อาจเป็นคลิปสั้นๆนะฮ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 ะ
อ๋อเดี๋ยวจะอัดอีกคลิปหนึ่ง
ไม่เป็นไรมั้งมันเข้านานนิดนึง
ตัด
ไม่นิดละ
ตาลีลาลีลาลงไปในลาวา ไอเวลาร้องเพลงที่ขวัญต้องเร็วร้อง
พอเรียนจบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว part หน้านะครับผมจะไม่พยายามไม่ให้หลุดแบบนี้
ดำดาดิดาดิดำดำลงไปในลาวา
ต้องลืมอะไรเปล่า
หลุดครั้งหนึ่งคือ fail อ่ะ
ต้องลืมอะไรเปล่า มุกท้ายคลิปอ่ะ
ยังไม่เริ่มเลย
เออหวัดดีหมูน้อย
ต้มต้ม
หมูน้อยครับ ต้องเอามิกกี้เปล่า
แล้วก็ตัดคลิปไปอยู่ที่channel โต้งอ่ะนั่นแหละแล้วก็บอกว่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่
กดแชร์กด subscribe
อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะ แต่ยังไงเราก็ต้องทำอยู่ดีอ่ะ
โอ้มันยังต้องทำอยู่ดี
ใช่
เออ แต่ก็เป็นกำลังใจไงให้แบบอยากทำอ่ะ นี่คือชื่อคือหนังตก <laughs> อืม อืม
ดาดาดาดิดาดิดำลงไปในพิกกี้
อืม มันกับแผ่นซีดีแล้วตอนเนี้ย
ต้องอยากได้พิกกี้พิกตันเปล่า
ชื่อขึ้นยัง
ไม่เอา
ต้องมันอยู่ไหนอีกแล้ววะเนี่ย
จิกกี้พิซซ่าที่ขอเลยเอาไปทำแบบประตูอะไรแบบเนี้ย
เราไม่มี
อ๋อ ทำโซนกับเด็กให้พี่ได้
เราบอกว่าพิกกี้ พิตตันมาจากไหนกูไม่รู้ หวัดดีต้องเรามีอะไรมาให้มันอยู่ไหนวะอ้าวนั่นหายอีกแล้ว เราต้องโอ้
ก็ทำจะดีแตก
เอาต้องหาย
คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ
สวัสดีครับ
เย้
แล้วก็หลุดเลย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์ ตรงนี้ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
อืม
ยาฮู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย